เบญจมาศกุญชรสถานศึกษา มีจัญญามานะเรียนเพียรขยัน คุณธรรมนำความรู้รักผูกพัน ร่วมสร้างสรรค์การศึกษาก้าวหน้าไกล เบญจมาศกุญชรสถานศึกษา พัฒนาอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ สร้างอนาคตสดใสให้เด็กไทย ดังเทียนไทยส่องทางสร้างปัญญา รักชาติศาสตร์กษัตริย์ใจยืนหยัดตามคำพ่อขอสัญญา จะพอเพียงเสียสละอย่างแรงกล้า เพื่อนำพาเยาวชนสู่สากล เบญจมาศกุญชรสถานศึกษา เน้นปัญญาคุณธรรมนำเยาวชน ศาสตร์และศิลป์อันเลิศล้ำนำกมล ให้ทุกคนมีอนาคตรุ่งเรือง
โรงเรียนเบญจมาศกุญชร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม ยินดีต้อนรับ คณะอนุกรรมการ ติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนเบญจมาศกุญชร ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หมู่ที่ แปด ตำบลสะทอง อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม มีเนื้อที่ประมาณ สาม ไร่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเก้า คน มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน เก้า คน นำโดย นายบุญสนกลางนอก เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการบริหารงานของ นายไพฑูรย์ยุไทยสงฆ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาศกุญชร ประเด็นการติดตาม เกี่ยวกับการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา มีสี่ด้าน ด้านวิชาการ มีการจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาเป็นมาตรฐาน โรงเรียนได้มีการปรับปรุงหลักสูตร มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณลักษณะ ด้านการบริหารงานการอ่านคิดวิเคราะห์และการเขียน เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนของนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และมีการประเมินผลทุกเดือน โรงเรียนมีกิจกรรมเพื่อสนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต มีการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีปฏิทินการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน รวมทั้งการจัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น สามารถให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ต่างๆ ที่ทางโรงเรียนได้จัดให้ตามโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ มีการนิเทศภายในและให้คำปรึกษาด้านการจัดการเรียนการสอนกับครู อย่างสม่ำเสมอ มีการขยายผลในการจัดการเรียนการสอนทางไกล ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการในการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ โรงเรียนมีการจัดอบรมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยยึดหลักค่านิยมคนไทย สิบสอง ประการ สามารถเรียนรู้การอาชีพต่างๆได้อย่างเหมาะสมตามวัยของตน มีสมรรถภาพทางกายที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์ตามเกณฑ์ รักการออกกำลังกายมีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและเรียนรู้อย่างมีความสุข รู้จักปรับตัวควบคุมอันและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านบริหารงานบุคคล มีการส่งเสริมวินัยคุณธรรมและจริยธรรม แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครู พัฒนาตนเองตามสมรรถนะหลักและสมรรถนะประจำสายงาน ผู้บริหารมีการจัดการองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการพัฒนาตนเอง เช่น การศึกษาดูงาน การอบรมสัมมนาในด้านความรู้ ทักษะและเจตคติ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการศึกษา มุ่งมั่นในกระบวนการจัดการศึกษา มีความจงรักภักดีเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อยู่เสมอ สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ตัวชี้วัด ผู้บริหารครูและนักเรียน มีผลงานได้รับรางวัลต่างๆ
สถานศึกษา เน้นปัญญาคุณธรรมนำเยาว
ด้านงบประมาณ มีการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาการศึกษาวิเคราะห์ความเหมาะสมขอเสนองบประมาณในแต่ละปี จัดสรรงบประมาณโดยยึดหลักความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ มีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อการจัดทำและจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการจัดการศึกษา มีระบบการควบคุมบำรุงรักษาและจำหน่ายพัสดุ มีการรายงานผลการตรวจสอบพัสดุต่อผู้บริหาร มีการจัดทำบัญชีทะเบียนพัสดุที่เป็นปัจจุบัน สถานศึกษามีการรับเงินการเก็บรักษาเงิน และการจ่ายเงินถูกต้องตามระเบียบ มีการจัดทำโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายกลยุทธ์ และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม และสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณ และมีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการปรับปรุงอาคารและสถานที่ เช่น ปรับปรุงภูมิทัศน์ ทาสีตกแต่งอาคารอนุบาล ทาสีอาคารประถม ทั้งในและนอกห้องเรียน ให้โรงเรียนน่าอยู่น่าเรียนอยู่เสมอ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน บริหารงานโดยยึดหลักนิติธรรมคุณธรรม โปร่งใส สถานศึกษามีโครงการบริหารงานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา การจัดอาหารกลางวันให้ยึดคุณภาพทางโภชนาการ ตามหลักอาหารห้าหมู่ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม สู่การปฏิบัติของสถานศึกษา หนึ่ง นโยบายด้านความปลอดภัย การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อม โดยการประเมินตนเองผ่านมาตรฐาน สถานประกอบการสถานศึกษาสะอาดปลอดภัย ป้องกันเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไทยสต็อปโควิด สอง นโยบายการยกระดับผลทางการเรียน เอ็น ที ผลการทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีค่าเฉลี่ยทั้งสองด้านอยู่ที่ ร้อยละยี่สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง สาม นโยบายการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนมีการทำบุญในวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา ให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียน ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกและความตระหนักรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิต ปลูกฝังตระหนักปฏิบัติตามหลักสี่พอ พึ่งตนเอง พอดี พอเพียงและพอใจ สี่ นโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นรายบุคคล ผู้บริหาร ครูประจำชั้นครูที่ปรึกษามีการออกเยี่ยมบ้านทุกคน ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในโอกาสต่างๆ มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล รายงานผลและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้นักเรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตและสุขลักษณะนิสัยที่ดีเป็นสมาชิกที่ดี ของครอบครัวโรงเรียนและชุมชน ห้า นโยบายการอ่านการเขียนของนักเรียน ให้นักเรียนฝึกอ่านคำพื้นฐานของชั้นตัวเอง การเขียนตามคำบอก ครูประจำชั้นต้องรู้จักเด็กแต่ละคนว่าพัฒนาการอ่านเขียนอยู่ในระดับใด ผู้บริหารมีการนิเทศกำกับติดตาม และดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และชุมชน ท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียน หก นโยบายการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี การจัดการศึกษาผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที โรงเรียนมีระบบไฟฟ้าเพียงพอต่อการใช้งาน มีทีวีประจำห้องเรียนทุกห้อง จัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียน โรงเรียนมีสื่อ วัสดุ อุปกรณ์เพียงพอต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูนำ ดี แอล ไอ ที มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เป็นไปตามสมรรถนะสำคัญของหลักสูตร และเกิดทักษะด้านการเรียน เจ็ด นโยบายการซ่อมแซมถนน ดิจิทัลสู่โรงเรียนห้องเรียน โรงเรียนได้จัดหาระบบอินเทอร์เน็ตใช้ในสถานศึกษา สามารถใช้ระบบอินเทอร์เน็ตในการจัดการเรียนการสอน ครูและนักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลจากระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนได้ แปด นโยบายโครงการจัดทำข้อมูล Big Data ของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำข้อมูล Big Data ทุกโปรแกรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบันทึกข้อมูลเป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้ เก้า นโยบายโครงการทำดีด้วยหัวใจลดภัยสิ่งแวดล้อม สาม อาร์ หนึ่ง จี โครงการจิตอาสา โรงเรียนได้ดำเนินการโรงเรียนปลอดขยะ การจัดการขยะคัดแยกขยะ เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนมีความรู้มีจิตสำนึก และมีความตระหนักในการจัดการขยะมูลฝอย และสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชุมชนในการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น สวยงามปลอดขยะ และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทำให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีความพึงพอใจ ในการบริหารจัดการศึกษาเป็นอย่างดี โรงเรียนขอขอบคุณ คณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา ของเขตพื้นที่การศึกษา ที่ให้การรับชมวิดีทัศน์ในครั้งนี้ ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบคุณ